สามีจากไปไม่ทันลา ไร้ทายาทคอยเหลียวแล ชีวิตผ่องศรีวรนุช ปลงสังขารวัย แปดสิบสาม ปี ปั้นหุ่น เขียนคำสั่งสุดท้ายไว้ก่อนลา หากจะพูดถึงราชินีลูกทุ่งหญิงคนแรกของเมืองไทยพ่วงด้วยตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ สำหรับแม่ผ่อง ผ่องศรีวรนุช นักร้องลูกทุ่งในตำนาน ที่อยู่ในความทรงจำของคอเพลงลูกทุ่งมาแล้วจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันอายุ แปดสิบสาม ปี ผ่องศรีวรนุช มีผลงานเพลงที่เป็นปรากฏการณ์ต่อวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งเป็นจำนวนมาก ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงโทนสูง อาทิ ด่วนพิศวาส กอดหมอนนอนหนาว วิมานในฝัน ฝากดิน เป็นต้น และยังถือเป็นศิลปินต้นแบบของนักร้องลูกทุ่งหญิงไทย ไม่ว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ บุปผาสายชน สุนารีราชสีมาสำหรับชีวิตครอบครัวของแม่ผ่องศรี เคยใช้ชีวิตอยู่กับเทียนชัยสมยาประเสริฐ นักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ก่อนที่จะแยกทางกัน จากนั้นก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่กินกับราเชนเรืองเนตร นักดนตรีชื่อดัง จนราเชนจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยไม่มีทายาท แม่ผ่องศรีได้บอกว่าทำพิพิธภัณฑ์ แม่คิดว่าสักวันหนึ่งแม่ต้องจากโลกนี้ไป ถ้าเราไม่ทำเป็นวิทยาทาน ให้นิสิตนักศึกษานักร้องรุ่นหลัง ที่บรรพบุรุษสร้างมา ให้คนรุ่นหลังสานต่อ เมื่อไม่มีแม่แล้ว แม่ยังเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาต่อ เราไม่อยากให้สูญหายไป ให้อยู่คู่กับประเทศชาติไปตลอด เลยคิดสร้างตรงนี้ และอยากให้เขารู้ว่าความอดทนของเรา แล้วเราไม่ได้ดังมาค้างฟ้า มีดังก็ต้องมีดับ แต่เราจะทำตัวยังไงให้ประชาชนรักและเมตตาเรา เราต้องรู้ตัวเองว่ามาจากไหน กตัญญูต่อบิดาครูบาอาจารย์ สร้างมาสามปีแล้วค่ะ อยู่พุทธมณฑลสายห้า สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องไป แม่ทิ้งคำสั่งเสียไว้หมดแล้ว เป็นวิดีโอสิ้นลมหายใจ เปิดฟังได้เลย จดหมายลาก็มี ตอนอัดร้องไห้ เพราะว่าพูดออกมาเองจากใจ สักวันหนึ่งเมื่อแม่ไม่อยู่ แล้วยังมีคำพูดของแม่ที่ฝากความรักความคิดถึง สำหรับแฟนเพลงผู้ที่มีพระคุณต่อแม่ ที่ให้แม่มีจนถึงทุกวันนี้ ศักดิ์ศรีเกียรติยศ เราไม่สามารถแบกไปได้ การเป็นศิลปินแห่งชาติไปต่างประเทศทั่วโลกได้ โรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่ง แต่แม่ไม่เคยเอามาใช้ แม่ทำบุญหมดเพื่อตอบแทนแผ่นดิน